สวัสดีค่ะเออ ตอนนี้ เราก็กำลังจะไปเซ็นทรัลพระรามสองค่ะ แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในอยู่ถนนพระรามสาม เด้อค่ะ เพิ่งออกจาก อ่า ห้างอะไรนะ ห้างอะไรนะ
เทอร์มินอล
เทอร์มินอล
ทเวนตี้วันพระรามสาม
ห้างเทอร์มินอล Twenty One พระรามสามเด้อจ้า
เอาให้มันถ่องๆหน่อยสิ
ท่องไม่ได้ได้แค่นี้ <laughs> กว่าจะพูดได้ ยากเด้อ พูดทั้งวันยังไม่ได้นะฮะ ห้างอันนี้เป็น ห้างที่เรียกยากมากเลย
มันจะยากอะไรเทอร์มินอล Twenty One พระรามสาม
ถ้าอัน ไอคอนสยามอย่างเงี้ย สยามอย่างเงี้ย
ก็อย่ามีอันสิ
<laughs>
ถ้ามีอันนี้เขาก็รู้สิว่าเธออยู่ไหนอ่ะ
อ่าเขารู้อยู่แล้ว
แม่นบ่
แมน
อยู่ใส่ล่ะ
อยู่ลาวจ้า
อยู่ลาวเหรออยู่อยู่แขวงใดล่ะล่ะ
แมนจ้า แขวงสะหวันนะเขตจ้า
สวรรณเขตสวรรณเขตโอ้
แมน แมนแล้ว
ยผู้สาวลาวเด้อ
เว้ยนี่แยกหยัง อันนี้แยกแยก
อันนี้แยกเจริญกรุงแยกถนนตกค่ะ
อ๋อ แยกแยกถนนลนหรือว่าถนนตกเนาะจ้ะแมนเนาะจ้ะนี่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 เห็นบ่พี่น้อง
เออ
แยกเจริญกรุงเนาะจ้ะไปทางพูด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 บ่เจริญกรุง
โอ้ยเห็นว่าพี่น้อง ทั้งพุ่น ทั้งพุ่นถนนตก
อ๋อไป ไปทางพูนเนาะจ้ะทางพูนทางพูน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 นั่นถนนตกเนาะจ้ะ
อ่าถ้าไปขวานี่ไปเยาวราช
ตกก็ไปเก็บเอาเนาะจ้ะ ตกก็ไปเก็บเอาเนาะจ้ะ อ๋อไปขวาเนี่ยเยาวราชบ่โอ้ยอยากไปเยาวราชเด้
แมน ต้นกำเนิดมันโอ้ยอยากไปเถอะเขาปิดถนนเฮ้อ
อ๋อคือปิดละบัดนี้
เอาปีใหม่เขาเนาะ
คนมันหลายบ่ อืม
ตำรวจมาจับต่างด้าวแน่เนี่ย <laughs> จับลาวจับลาว
จับแม่อันหนูบ่ได้เฮ็ดผิด
ถนนเจริญกรุงแยกถนนตกแยกถนนจันทร์แยกเจริญนครเอ้ยแยก
อืม โอเค
สีลม
โอเค
อ่า
ถนน อันนี้คือถนนเจริญกรุง
เจริญกรุง
เออ เจริญกรุง
อันตอนนี้เดียนอยู่ฝั่งพระนครนะคะเดี๋ยวเดียนจะข้ามไปฝั่งธน
อ๋อ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่พังอะพังไปสนิ <laughs> พ่อเถอะ
ฝั่งฝั่ง
อย่าสอนหลาย สอนแห้งสอนแห้งเพี้ยน
แห่งเพื่อนดิ
อืม แห้ง
<laughs> ยิ่งสอนยิ่งเพื่อนใหญ่เลย
อืม
ยิ่งเพื่อนใหญ่เลย
อืม
เจ้านี่ก็ได้
แม่นเนาะ บอกเวลาถ่ายคอยบ่คอยบรรยายเด้
อ้าวกับบรรยายที่เราเขาจะได้รู้
บรรยายบ่เป็น บรรยายแล้วมันผิด
อ๋อตอนนี้ตอนนี้หนูกำลังมุ่งหน้าไปสะพานกรุงเทพค่ะ
มันเพี้ยน โอเค ตอนนี้หนูกำลัง เอ้ยบ่แมนตอนนี้อัน กำลังมุ่งหน้าไปอันสะพานกรุงเทพเนาะจ้า
สะพานกรุงเทพสะพานกรุงเทพสะพานเก่า
สะพานเก่าเนาะจ้าตอน
สะพานเก่าสะพานเก่าดั้งเดิม
อืม ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปสะพานกรุงเทพนี่จ้า
นี่คือสะพานกรุงเทพนี่
สะพานเก่าสะพานดั้งเดิมเนาะจ้า
เออสะพานนี่รถสะพานจะเปิดได้นะคะ
เออ คือเปิดได้ล่ะ
เรือจะจะลอดได้นะคะจะมีเวลาปิดเปิด
อ้าวบ่
แมน
สะพานนี้บ่
แมน
อุ้ย
เนี่ยสะพานที่เรือเปิดได้เปิดให้เรือข้ามได้เรือใหญ่
แม่นบ่
พูดเรือเห็นบ่เนี่ยทายให้เราเบิ่งเรือแหน่
โอ้พี่น้องนี่นี่นี่
โอ้พี่น้องเบิ่งเหือ
เหือแม่พี่น้องมีแต่เหือใหญ่ๆแม่พี่น้อง
เออ ต่อเหือนี่นี่เขาจะเปิดนี่
อ๋อสะพานอันนี้เป็นสะพานที่เปิดปิดได้เนาะจ้ะทุกคนจ๋า
แมนเออ
อืม
อุ้ย
อุ้ยอันนั้นตึกอีหยังนะ
โอ้ยจักละ
สะพานนี่อ๋อเป็นสะพานที่ปิดเปิดได้เนาะเปิดเวลาจักโมงนะ
มัน
อยากมาเบิ่งไหม
แล้วแต่วัน
พอมันอยู่ใกล้บ้านเฮา
<coughs> สิบโมง <coughs> ประมาณเก้าโมงสิบโมง
อืม
รถเริ่มเลิกติดแล้วนะ
อันนี้ก็จะเป็นแยกบุคโลเด้อจ้า
ถนนเจริญนคร
ถนนเจริญนครเด้อจ้าเออ
เออถ้าเลี้ยวขวานี่ไปไอคอนสยาม
อ่าถ้าเลี้ยวขวาไปไอคอนสยามตรงไป
ตรงไปกับ เดอะมอลล์ท่าพระ
ตรงไปเดอะมอลล์ท่าพระถ้าเลี้ยวซ้ายก็
ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปลาดบูรณะ
เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นลาดบูรณะเนาะจ้า
เอ อ
อ๋อ
ธนาคารกสิกรสำนักงานใหญ่ที่สวยๆนั่นแหละ
จ้า
เออ แมนเด้อค่ะ
แม่นบ่จ้า
แมนน่ะตัวน้อง
อืมเอาเขาไปใช้ก่อนนี่
อันนี้เขาจะไปแยกมไหสวรรค์
อ๋อตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าไปแยกมไหสวรรค์
มไหสวรรค์เราจะเลี้ยวซ้ายมไหสวรรค์เข้าถนนตากสิน
เออ
เพื่อจะไปดาวคะนอง
โอเค
อ่า
เจ้าบรรยายให้คอยแล้วก็จบ
ก็จะไปดาวคะนองนะคะ
เจ้าคือรู้เส้นทางดีแท้
อ้าวก็รู้แล้วเนาะคือข่อยคนไทยเนาะคือ
บอกอืม
เอ้ ถ้าอยากรู้ดีก็มาเป็นแฟนนะข่อยก็รู้ดีสัก
ทันแล้ว
โอ้ว่าแล้ว
<laughs>
ป่องเอ้ย
ว้า ถนนนี่ยังนี่คือ
อันนี้ถนนพระเจ้าตากสิน
นี่ค่ะ
ถนนตากสินมหาราช
อันนี้ถนน
เลี้ยวขวาเนี่ยไปวงเวียนใหญ่
ตากสิน อ๋อเลี้ยวขวาไปวงเวียนใหญ่
อ่าเลี้ยวซ้ายไปดาวคะนอง
ตรงไปนี่ ดาวคะนอง
อ่าดาวคะนองแล้วก็ออกพุ่นละ
อืมอืม
ธนบุรีปากท่อพุ่นละลงใต้
อืม อันนี้คือถนนตากสินเนาะ
เส้นนี้ก็จะไปเชื่อมพระรามสอง สมัยก่อนมันก็เป็นไปเชื่อมสุขสวัสดิ์นั่นแหละถนนเส้นเดียวกับสุขสวัสดิ์แล้วมันก็จะไปจ่อยเลี้ยวขวาออกพระรามสอง
อืม อืม
พระรามสองสมัยตะกี้เขาเอิ้นธนบุรีปากท่อ เจ้ายังบ่เกิดดอก
ยังหรอก
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบปลาย
ปลายเนี่ยแหละ
ปลายนี่ปลายปลายสุดหรือว่า
ปลายหลายเติบปลายสุดเลยแหละ
ปลาย ปลายกกหรือว่าปลาย
ปลายสุดเลย
เออ เงือด
<laughs> เงือดอย่างเดียวนี่ <laughs>
พี่น้องว่าซั่น
พี่น้อง
เบิ่งเด้อครับหมู่เจ้าขาว่าซั่นเป็นเหมือนนางบีนี่แหม
นางบีก็คนละอันนั้นเนาะ อันนี้ก็ฝั่งลาวเนาะ
อันนั้นอันนั้นอีกเด้อเพิ่นนั่นเด้ออีหยังนะพี่อ้ายเขยก็
อ๋อ ไอ้เคย
น้องเมีย
อ่า อันนั้นลาวอีหลีเด้น่ะ
เออ
ลาวไอ้ต้อยเด้น่ะ
นั่นลาวเด้น่ะลาวดังเด้น่ะ
อืม ลาวดังหั้นน่ะ เออ
เออเจ้าก็ดังคือเราติล่ะ
บ่ ข้อยบ่ดัง
เอ้ามันสิบ่ดัง
ข้อยลาวแคะ
ลาวแคะ
<laughs>
แคะไปเบิดเลยอีหยังก็แคะ
แคะไปหมดเลย
นั่งตรงไหนบ่ได้ว่าระวังเด้อว่าน่ะอย่าให้เราไปใกล้เสาเด้อน่ะเราแคะเสาขาดเด้อว่า
บ่ได้ เออ แม่น
เป็นหยังล่ะโอ้ยเราแคะว่า
อืม
มาบ่อยบ่เมืองไทยล่ะ
โอ้ย อยู่เมืองไทยสิบกว่าปีแล้วเดะนี่
แม่นมันก็เป็นคนไทยได้ซั่นตั่ว
อืม สิบเท่าไหร่แล้วนี่ สิบ สิบ
อยู่พุ่นเป็นจั่งใดเจริญบ่
อยู่บ้านบ่
จ้ะ
บ่เจริญดอก
เป็นตาอยู่บ่เป็นเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา
มันก็ มันก็เป็นตาอยู่แหล้วบ้านเราเนาะ มันก็ธรรมชาติดี
เออแบบนั้นเด้ แบบนั้นเด้มันแบบ
มันบ่วุ่นวายเดะ
มันน่าไปถ่ายมาเฮ็ดคอนเทนต์แบบสวยงามธรรมชาตินะ
ส่วนหลายเขาก็อยากเห็นเมืองไทยเนาะ
โอ้ยมาอยากเห็นหยังเมืองไทยนั่น
เมืองไทยสวยงามเนาะ
เซาๆๆๆ
เบิ่งแหน่มีแต่ตึกงามๆมีถนน
โอ้ยเขาบ่สะออนเด้ตึกงามเขาสะออนธรรมชาติ
หนูสะออนเด้ถนนก็มีหลายชั้นแหม เออ เฮ็ดได้จั่งใดถนนหลายชั้นน่ะแหม คิดเบิ่ง เมืองลาวถนนสองเลนเด้
แม่นบ่
อ้า
แล่นสวนกัน
อือ ก็คนละเลนเด้ สวนกันไปสวนกันมาตำกัน
แม่นบ่
จ้อย
ตำกันแม่นบ่ตำกันอยู่บ่
<laughs>
รถชน
ขนาดรถบ่หลายแล้วยังชนกันน่ะ
ขนาดรถชนกันรถชนกันเขาเอิ้นว่ารถอิหยัง
รถตำกัน
โอ้ตำกันหมุนเอเล่ว่าติ
อืม หมุนนี่
หมุนอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้องว่าซั่น
ห่วยก็ฟังเด้อฟังเบิ่งติล่ะตำกัน มันก็หมุนตั่วเนาะ
เออตำคำว่าตำนี่แหลกเอเล่ได้เลย
เออ แม่น คันชนนี่มันก็
แต่ชนจู่ๆเออ
มันก็ธรรมดาหน่อยหนึ่งมันแล้วแต่ แล้วแต่สถานการณ์ว่าชนค่อยชนแรงเนาะ
อืมถ้าตำนี่คือโอ้โฮ
อืม หมุนอุ้ยปุ้ย
ตำกันหมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ๋ย
บ่เหลือหยัง เหลือแต่ซาก
เหลือแต่ซากบ่เหลือสิ้นเลยพี่น้องเอ๋ยเหลือแต่ดูกว่าซั่น
อืมอืม อืม อันนี้เรามาฮอดไสแล้วนี่
เรามาฮอดดาวคะนองแล้วขวามือนี่ก็คือตลาดอินดี้นะจ๊ะ
อ๋อเหรอ ใช่ล่ะ
พุ่นๆๆตลาดอินดี้มันต้องมายามค่ำคืนล่ะ
บ่ ตอนนี้เราก็มาฮอดดาวคะนองแล้วนะทุกคน
อ่าแยกดาวคะนองนะคะทุกคน
เออ ตอนนี้เรามาฮอด มาฮอดแยกดาวคะนองนะคะทุกคน
อ่าขวามือนี้ก็คือ
ใช่ล่ะ
ฝุ่นมันเลยมันแล้วผมเลยยังว่านี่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 อยู่ข้างหน้านี่
ยังยังยัง เนี่ยขวามือก็จะเป็นตลาดอินดี้เด้อจ้ะทุกคนจ๋า
อินดี้เอออินดี้อินดี้อินดี้
ถ้าตลาดอินดี้เขาต้องมายามแลงๆเนาะจ้ะทุกคนจ๋า
ยามแลงเออยามแลงกลับมาเบิ่งไฟแสงสีเด้อค่ะ
อืม อื ม ถ้ายามแบบนี้ก็บ่มีเนาะค่ะ
ก็บ่มีแล้วเนาะเพราะ
อันนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดถนนเนาะกำลังสิเฮ็ดรถไฟฟ้าบ่
อันนี้รถไฟฟ้าจ้า
อ๋อเพิ่นสิเฮ็ดรถไฟฟ้าเนาะจ้า
ต่อไปก็จะมีแต่รถไฟฟ้าควมไปปูนขามไปพี
เออก็สิสำบายแน่เนาะ
เอากำลังจะขึ้นขัว
ตอนนี้เฮากำลังสิขึ้นขัวนะจ้ะ
เขาจะเลี้ยวขวาออกธนบุรีปากท่อหรือ
เฮากำลังสิขึ้นขัว
เออ
<laughs> เฮาสิเลี้ยวขัว
ขวา อ่าแล้วเราก็จะเลี้ยวขวา
<laughs> ขวา
ขวาก็ขวาบ่คือกันเด้
โอ้ย
เอ้า
สร้างเถอะ
ขวานี่สระอัวแต่ว่าขวานี่สระอา
อืม เรากำลังจะเลี้ยวขวานะคะ
อ่าเลี้ยวขวาไปพระรามสอง
ไปพระรามสองค่ะ
นี่ไงพระรามสองถ้าตรงไปนี่ก็คือพระป่าแดง
ถ้าตรงไปคือพระประแดงสุขสวัสดิ์
อ่า แม่น เอาเลี้ยวขวามาแล้วค่ะ
เขาเลี้ยวขวามาแล้วค่ะ
เอาก็จะพอตึกสวยอยู่ซ้ายมือ
อยู่ไสล่ะตึกสวย
ฟันเด้
<laughs>
บ่มือตาบอก
โอ้สั่งมาเลย ตอนนี้แดดกำลังส่องตาค่ะ
อืม
แล้วยายไปไหน
อืม
อ้าว เป็นไง
ตอนนี้เรามุ่งหน้าลงใต้แล้วนะคะ
ใต้ไหนล่ะ
ใต้พุนละสุราษฎร์ธานีนู่นล่ะนราธิวาสนู่นล่ะเส้นนี้สามารถไปได้
บ่
อืม อันนี้เรามุ่งหน้าลงใต้แล้วนะคะ
โอ้
พระรามสองถนนพระรามสองจรด อ่า กาญจนาภิเษก
ขอเบอร์ไว้ได้เป็นไหน
ฮะ
ขอเบอร์ไว้เนี่ยเผื่อไปถ่ายถนนเราจะได้โทรถาม
เพื่อขึ้นฮอดยามกลางคืนดึกๆแม่นบ่
แม่จะได้โทรถามว่าถนนเส้นนี้มันมันเส้นไหนจริงๆ
ว่า เออเนี่ย อันนี้จะมีโรงพยาบาลอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล
อืม โอ้ สุด
อินเตอร์อินเตอร์
อินเตอร์
พระรามสองก็กำลังจะสร้างทางด่วนนะครับ ทางยกระดับ
อ๋อ
ไปถึงนู่นสมุทรสงครามสมุทรสาครนู่นนะครับ
อืม
ต่อไปเราก็จะเสียตังค์ปุ๊บเราก็จะเพ่นแมวไปเลย
อ๋อต่อไปนี้ต้อง
อ๋อ ได้จังใด อันนี้เข้าพระรามสองมาแล้วค่ะ
คือเห็ดแนวนี้เลย
เธอจะไปเซ็นทรัลพระรามสองเธอจะไปเฮ็ดคอนเทนต์อย่างเธอทำไมบ่มาตอน เขากินเทศกาลกินปู
กินปูตอนไหนอีก
เทศกาลกินปูของ อ่า คุณบางขุนเทียนชายทะเลไง
ตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอามันก็จะมีเทศกาลของมันเลยเธอ
ตอนนี้เขาอยู่ใส
ตอนนี้ อ่า
ถนนพระรามสอง
ตอนนี้เราอยู่กับถนนพระรามสองซึ่งกำลังสร้างทางด่วน ทางมอเตอร์เวย์ สาย ดาวคะนอง
อืม
สมุทรสาคร สมุทรสงคราม
สมุทรปราการ
บ้าดิคนละทางเด้น่ะเธอ
<laughs> เราก็อยู่ตอนนี้เราก็อยู่ถนนพระรามสองแล้วจ้ะซึ่งตอนนี้ เพิ่นกำลังสร้างอ่าทางด่วนเนาะจ้ะ
อ่า
อืม
ทางด่วนเนาะค่ะ
ทางด่วนเนาะค่ะ
ทางด่วนที่จะต้องเสียตังค์นะคะ
ที่จะต้องเสียตังค์ต่อไป
อ่าถ้าไม่เสียตังค์จะขึ้นไม่ได้นะคะ
ใช่ต่อไปเราจะไปที่ไหนเราก็ต้อง
เสียตังค์
เสียตังค์ถ้าเราไม่เสียตังค์เราจะขึ้นไม่ได้
อ่า อ่าเราก็จะต้องไปทางไม่ด่วน
อืมทางธรรมดาคือ
นี่แหละคือทางธรรมดาที่เราเล่น
วิ่งข้างล่าง
เออข้างล่างข้างลุ่มข้างลุ่ม เราต้องลงไปข้างหลุมนะคะ
อ่าคาดว่าน่าจะได้ใช้ ไวๆนี้นะคะ
โอ้ยอีกสามปีพุ่น
อันนี้บอก
เออ
ปื๊ด
ตมอมันยังไม่แล้วเลยตอมอยังไม่เสร็จเลย มันมันไม่ได้เห็นแต่ทาง
ก็เสร็จเป็นหย่อมๆอยู่ได้ล่ะ
เออก็แล้วเป็นยอมๆมันก็บ่แล้วเบิด เพราะว่าเซ็นทรัลพระรามสองเขาจะมีเทศกาลกินปูเทียนทะเลของของบางขุนเทียนชายทะเล เขาจะมีเทศกาลกินปูอยู่ข้างหลังนั่นแหละเขาจะจัดงานใหญ่
อืม อืม
เธอก็มาเที่ยวติล่ะ
ก็อยากมาคันหูมือหูยามเนาะ
อืมเดี๋ยวมันต้องมาเทศกาลเธอจะทำคอนเทนต์แบบนี้ เธอจะต้องมาเทศกาลอ่ะเทศกาลกินปูเทศกาล อ่าอันนี้ตรุษจีนเยาวราชอ่าตรุษจีนเธอจะต้องเน้นเยาวราช
คนหลายโพดบ่ไปดอก
นาว
รถติด
เธอก็ต้องไปเฮ็ดคนหมองคนหลายๆทีละ
พาแท็กซี่ไปแท็กซี่ว่าบ่ไปบ่ไปว่าซั่นไปส่งอยู่อั่น
มันก็ไปยากเนาะหาหม่องจอดรถยาก มาเดี๋ยวอ้ายจะพาไป
บ่
ขี่มอไซค์ไป
หือ
เอ้า ถ้าเธอจะทำแบบนี้เธอต้องนั่งมอไซค์ บุกป่าฝ่าดงเหมือนนักข่าว
พู้นแหล้ว
<coughs> เราไปจตุจักรมายัง
ยังบ่ไปขี้คร้านเมื่อย
เอ้า ที่เมื่อยได้ยังไงเนาะถ้าเฮ็ดเธอเฮ็ดปล่อยลง YouTube เธอก็ได้เงินแล้ว
ได้เงินจั่งใดยังบ่ได้เงินจักบาท
ฮะ
อาเจ้าก็ต้องไปถ่ายเลย
เอาไปสนะขึ้นทางด่วนเถอะนะเดี๋ยวจะพาไป
อืม
อ้อมโลกเลย กาญจนาภิเษกนี่อ้อมกรุงเทพกาญจนาภิเษกคือวงแหวนรอบนอกอ้อมกรุงเทพ
แม่นบ่
อ่า จำไว้นะกาญจนาภิเษกคือวงแหวนรอบนอก รัชดาภิเษกคือวงแหวนรอบใน
วงแหวน
มันจะเป็นวงกลม
อืม
อยู่ข้างใน
อืม
ถ้ารัชดาภิเษกนี่คือวงกลมข้างในเลย ถ้ากาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอก วงกลมรอบนอก รอบเมืองกรุงเทพ
อื
แล้วมันจะมีเกาะรัตนโกสินทร์ต่างหากอีกเด้
ม บอก
เออมีเกาะรัตนโกสินทร์ต่างหากอีกเธอ นี่เราจะถึงแล้วนะคะ เราจะถึงเซ็นทรัลพระรามสองปูนน่ะ
พูนน่ะ มาถึงแล้วค่ะ
เออปูนเราถึงแล้ว
อันนี้บอกว่าปูน
ซ้ายมือจะเป็นบิ๊กซีค่ะ
ซ้ายมือจะเป็นบิ๊กซ
อ่า
ี
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นท่าข้ามสอนอท่าข้าม เราก็จะขึ้นสะพานกลับรถไปเซ็นทรัลพระรามสอง ถ้าตรงไปนู่นก็สมุทรสงครามสมุทรสาคร ลงใต้ครับ
เออ อ้าว
บางขุนเทียนชายทะเล
แล้วจอดเจ้าที่ไปจอดใช่ล่ะ
พุ่นเดี๋ยวเซ็นทรัลอยู่พุ่นเธอ
อ๋อ อ๋อ
ตกลงเธอจะมาบิ๊กซีหรือจะมาเซ็นทรัล
ก็สิข้าม ทางไปก็ได้ตัว
เออข้ามได้ เธอก็ข้ามมานี่ทีละ
อ้าว
แต่ว่าเวลาเธอจะเข้ากรุงเทพเธอต้องนั่งรถฟังพุ่นนะ ฝั่งเซ็นทรัลนะจ๊ะ
จ้ะนะจ๊ะ
เออ
ตอนนี้แดดแดดมันแยงตามากเลยจ้า
แดดมันแหย่ตามากเลย
คือปิดวะ
เอามันก็มาเดือนหนึ่งมันจะมาจัก
ตอนนี้เรากำลังวงกลมนะคะ
สองครั้ง เออ วงกลมแล้วจ้า วงกลมเซ็นทรัลอยู่ซ้ายมือ
วงกลมแล้วเราก็จะลงไปเซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลจะอยู่ ซ้ายมือนะคะ
เออ แมน
ตอนนี้ถนนก็พระรามสองนะคะเออ
อือฮึ
ถนนตอนนี้เราอยู่ถนนพระรามสองมุ่งหน้าไปก็จะเป็นอ่า
กรุงเทพมหานครมุ่งหน้าขาเข้า
กรุงเทพ อืมกรุงเทพมหานคร
เขากลับรถมาแล้ว
ตอนนี้เรากลับรถเข้ามาแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้เราก็จะลงเส้นทรัลพระรามสองนะคะ
แมน
เฮามาฮอดแล้วนะคะค่ารถเฮาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะค่ารถ
ฮอดแล้วจ้า พอดี พอดีเลยพี่น้อง
พอดีเป๊ะๆ คือผลคำนวณไว้แล้ว
ร้อยหนึ่งบาทพุ่นตัวน่ะ
อืม หนึ่งร้อยก็พอละ
เนี่ย